สวัสดีครทุกท่านนะครับวันนี้ก็อยากจะมาเล่าถึงาการเพาะไก่นะครับการเพาะไก่นะครับหลายท่านถามผมมาว่าเออตอนนี้เราอยากจะเพาะไก่อยากจะเพาะไก่เพื่อเพื่อขายเพื่อเลี้ยงตีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วไก่ในสายพันธุ์แบบไหนที่มันจะมีราคาที่ค่อนข้างสูงแล้วก็ความเก่งแบบไหนที่มันจะ <c oughs> ทำราคาได้ดีในปัจจุบันแน่นอนครับผมก็เชิงในสายเลือดปลาก่อยในสายเลือดนะครับปลาก่อยมันอยู่ในสายเลือดนะครับไม่ได้ทิ้งไม่เคยทิ้งหรอกรแต่พมา่ามันอยู่ในใจนะครับปลาก่อยมันอยู่ในสายเลือดพมา่ามันอยู่ในใจนะครับนะ แต่ก่อนไม่มีไก่พม่านะในชีวิตผมเนี่ยตอนนี้ไก่พมามันเริ่มเข้ามาในใจแล้วนะครับเพราะว่าอันดับแรกของปักกอยเลยนะครับเปรียบยากนะครับนะเปรียบยากพอเปียบได้คู่หน่อยก็ต้องเสียเปียบพอเสียเปียบหน่อยก็ว่าเราเปรียบไก่ไม่เก่งก็ว่าเราเปรียบไก่ไม่ดีก็ยังก็อยากลองเสียเปรียบตีดูเฉยๆนะครับแต่ไฟไม่ใหญ่หรอกนะไฟแบบห้าพันหมื่นสองหมื่น ประมาณนี้ไฟไม่ใหญ่ลองเสียเปรียบตีดูนะแต่พอตีเสร็จปุ๊บความรู้สึกมันเหมือนไฟใหญ่อืเราจะตีพันร้อยหรือจะตีแสนล้านนะคำพูดคนคําดูถูกถากถางของคนไม่ว่าจะเป็นเอซไม่ว่าจะเป็นทีมงานของตัวเองไม่ว่าจะเป็นทางาฝั่งตรงข้ามนะครับ ไม่ว่าจะเป็นทีมงานฝั่งตรงข้ามเวลาคุยเวลาโอ้โหเวลาเชียร์ไก่นะแทบแทบจะฟังแทบจะฟังลำบากเลยทีเดียวนะครับทุกคนรู้นะครับทุกคนรู้ <c oughs> ว่ามันฟังลำบากไหมนะครับ ในการที่เขาเชียร์แบบถักถางเราเนี่ยเชียร <up al Scroll through> ์ทีก็โอ้โห oh, นี่สูงารามใหญ่ตโตโอ้คัดไก่ชิงได้แค่นี้โอโ้โหเปียบก็ไม่ได้เรื่อง đi gặp vì นะครับก็จะมีคำพูดนะครับแทรกมาเรื่อยนะครับไอ้เราก็แก้ตัวไม่ได้หรอกนะครับอืมพอเขาชนะมาปั๊บเขาก็ไม่ได้วว่าเขาชนะเพราะว่าเขาใหญ่กว่านะ เขาชนะเพราะเขาเก่งกว่าคําว่าเก่งเนี่ยในที่นี้หมายความว่าเปียบเก่งไก่เก่งด้วยทีนี้มันก็นะครับมันก็เลยรวมรวมเงินไปเลยนะครับเป็นเก่งไปหมดเลยนะครับก็เลยแพ้เขาอืนะแล้วก็ก็พูดอะไรไม่ได้โพสอะไรไม่ได้ ก็ยังที่บอกว่าผู้แพ้ไม่มีสิทธิ์แม้แต่จะพูดอะไรนะครับอันนี้ยังไม่แพ้นะอันนี้พูดเกินเกินขึ้นมาเฉยๆนะครับพูดเกินเกินขึ้นมาเป็นองนัะนนะครับตามที่เคยมีประสบการณ์มานะครับพอเราแพ้ปั๊บเราบอกโอ้เขาใหญ่กว่าครับแพ้ใหญ่ ไม่ได้ครับโพสไม่ได้ครับยินดีกับผู้ชนะวันนี้แพ้ครับยินดีกับผู้ชนะครับเก่งมากครับวันนี้ยอมครับแต่จริงๆไม่อยากจะโพสอย่างไม่อยากจะโพสอย่างนั้นหรอกแต่โพสอย่างอื่นมันก็ดรามา่านะครับเออพี่อาจยินดีกับคนอื่นเขาม้ง่งในห่วงอยากหาไก่ไปตีตัวเ,เดิมพอเปรียบเท่ากันมันก็มีตีอีก ะครับมีตัวเท่ากันช่างกิโลเลยน้ำหนักเท่ากันตีเลยถ้าน้ำหนักเท่ากันถ้าเราสูงกว่ามันก็ว่าเราสูงนะครับถ้าน้ำหนักเท่ากันเราเตี้ยกว่ามันก็ว่าเราจับใยยิคน้ำหนักเท่ากันจะตีไม่ได้เลยนะครับผมพูดอยู่ตอนนี้คือผมเราสายก่อยนะเนี่ยครับจะไปตีพ่มาเนี่ยนะครับ พูดไปพูดมายาวลามเนะพราะไก่แบบไหนในปัจจุบันมันถึงจะมีราคานั่นคือเรื่องมันพูดไปยังไงไม่รู้ก็เข้าออไปซะ,ะดรามาไอเวลาตีเลยนะครับนะงนั้นก็ ที่ผมพูดมาแล้วมันทําให้รู้สึกว่าไก่ปลาก่อยเนี่ยมันมันเสียเปรียบพอสวยหน่อยอะไรหน่อยยิ่งหน้าดําขาดำยิ่งยิ่งจะต้องเสียเปรียบอีกนะครับเกินแรกผมเนี่ยมันทําให้รู้สึกว่า นะครับเกินแรกนะครับมันทำให้รู้สึกว่าความโล่งนะครับความโล่งนะในการที่เราเอาไก่ไปตีเนี่ยอันไหนมันโล่งที่สุดอันไหนมันดูรู้สึกว่า เลี้ยงเสร็จเนี่ยเอาไปตีเนี่ยมไปทุบหลังไปทุบหลังแล้วพ่อมาเขาไม่ตีด้วยไม่เปรียบด้วยนะครับแต่ไอ้ที่เขาจะรอเปรียบกับเรานะ <c oughs> ในสนามเนี่ยมีไก่เชิงมีไก่อยู่ร้อยตัวนะมาตีมาละหกสิบตัวก่อยเชิงเชิงตีมาอีกสามสิบตัวเป็นเก้าสิบละ มาตีเชิงมีถึงไม่สิบตัวผมถามหน่อยนะครับมีมาตีเชิงถึงไม่สิบตัวอาจจะไม่ถึงด้วยซ้ําไปอาจจะสักห้าตัวเหลืออีกห้าตัวมันก็ตีมาด้วยกันได้ตีเชิงก็ได้ถ้าใหญ่กว่าก็เหลือห้าตัวแล้วคิดดูสิครับไก่ร้อยตัวเนี่ยแล้วห้าตัวที่มันตีเชิงได้เนี่ยแล้วเชิงสามสิบตัวเ,เขาเลือกได้ไหมนะครับ เขาเลือกไก่เชิงสามสิบตัวเขาเลือกตีเลยว่าเขาจะตีตัวไหนแต่ไก่เชิงสามสิบตัวเนี่ยต้องมาง้อตีพม่ห้าตัวแบกนิดแบกหน่อยต่อหน่อยอะไรหน่อยก็ตีเพื่อจะให้มันได้คู่ถ้าไม่ได้ไปเปรียบนี่คุณไม่เข้าใจหรอกมีเต่มบ่นอยู่นั่นแหละว่าเปียบให้ใหญ่เปียบให้ใหญ่นี่ครับเห็นไหมมันก็เลยเป็นการลำบากเพื่อที่เราจะเพื่อที่เราจะได้คู่ ลำบากเพื่อที่จะเราจะได้คู่มันก็เลยเป็นไก่ชนิดนี้เป็นไก่ที่เปรียบยากนะครับผมจะเปรียบง่ายแต่ไม่ง่ายก็ได้คู่ใหญ่ใหญ,ใหญ่ใหญ่นะครับนะไก่มันก็จะมีไก่เชิงนะครับไก่ปลาก๋่อยไก่เชิงเนี่ยอันเดียวกันไก่พมา่านะครับผมพม่าที่เชิงนะไก่พม่าแยกเป็นสองชนิดพม่า ตีพม่ากับพม่าตีเชิงนะครับไก่ที่มันน่าทําที่สุดและคิดว่าราคานะครับมันน่าจะดีที่สุดตัวละหมื่นตัวละสองหมื่นนะพอนี้แม่นี้ออกมานี่ขายเลยตัวละหมื่นสองหมื่นไอ้ปลากร่อยราคาไม่ดีแล้วเสียตอนขายมันดีระยะยาวมันก็จะ ไม่รู้จะไปตีกับใครไงคนซื้อเขาคนซื้อพี่ตีนะครับพอพี่ตีปุ๊บไปเปรียบเสียเปรียกพ่อมาก็เอ้ยเอ้ยไม่เออเออเอาแล้วเก่งอยู่แหละสวยอยู่แหละเห็นไหมนะครับผมก็มันก็จะเป็นไก่ที่มันมีมูลค่าดีที่สุดเนี่ยถ้าทําได้นะถ้าทําได้นะไก่พับมาตีเชิงนะฟังคลิปจบไปทําก่อนเลยนะครับผม นะถ้าใครคิดว่าผมคำนวณหรือว่าเดินตามแนวทางที่ของผมเนี่ยก็ตามผมได้นะครับมาดีเชิงจัดเลยนะครับตอนนี้ยังลังเลอยู่ไม่เป็นไรนะครับผมอีกสักหน่อยหนึ่งในอนาคตเนี่ยท่านจะรู้เองหรอกว่าอา้าวเสียาย้ายไปก่อนเพื่อนเลยเหรอเสียไปเป็นพมาตีเชิงก่อนเพื่อนเลยก่อนเพื่อนคือก่อนใครก่อนสายเชิงทุกคนนะครับ ก่อนสายเชิงทุกคนก่อนสายเชิงสูงฟาร์มอ่าอดับต้นๆนะรอ,อดูนะครับอีกไม่น่าหรอกนะครับไก่ปลาก่อยสูงฟาร์มใหญ่ๆก็จะค่อยๆตามนะครับผมไม่รู้นะอะไรที่มันไปได้ก่อนทําได้ก่อนเนี่ยเราก็ได้เปรียบนะครับไอมาทีมาเนี่ยถามว่ามันยังไงมันก็เยอะแยะนะครับนะครับผม มาตีมามันมีเยอะแยะอยู่แล้วนะครับผมก็เลยไม่ได้ให้เป็นอันดับที่หนึ่งเลยแล้วเชิงนี่เป็นอันดับที่สามเลยมาตีมาเนี่ยผมให้เป็นอันดับสองอันดับหนึ่งเนี่ยที่ราคาดีที่สุดคือมาตีเชิงนะครับเพราะอะไรเพราะมันไม่ค่อยมีใครอยากเอาไปตีกับเชิงแต่ถ้าเรามีมาตีเชิงได้ ตอนเปียบเราอาจจะได้เปรียบด้วยซ้ําไปไม่ได้เปรียบเราได้เท่ากันเราก็ตีเปรียบง่ายด้วยนะครับผมเชิงยังไงเขาก็อยากตีกับมาเอาแล้วถ้าเขาไม่ตีมาละ่ะเสียมันจะเปรียบง่ายไหมล่ะเชิองอู้เยอะแยะถ้ามันขี้เหล่จริงไม่ตีมากเราก็เอาไปตีพมา่าด้วยกันก็หาพมา่าที่มันลักษณะเหมือนเชิงหางยาวๆขนหัวไม่หลุดหาพมา่าแบบนั้นนะตีด้วยนะเราก็เลือกตี พ่มาอย่างนั้นมันจะเดินเข้าหาพ่มาเดินเข้าะนะครับเรามันไก่ห้อยหลังตีอยู่แล้วนะครับเราเจอพ่อมาเดินเข้าเราก็สบายเลยนะครับผมแล้วมาตีเชิงมันจะเป็นลักษณะไหนมาตีเชิงที่ดีที่เก่งไก่เชิงมันก็จะวิ่งเข้ามามดุดมุดแล้วมาเข้าปีกวิ่งหนีวิ่งหน,งนีหมุนเข้าปีกออกถอดวิ่งออก เข้าปีกปุ๊บเราวิ่งออกวิ่งออกปุ๊บหมุนกลับมาปุ๊บแข้งหน้าโยนมาเลยเห็นไหมว่าเข้าปีกปุ๊บหมุนออกหมุนออกแล้วหมุนหมวนกลับมาอีกฝั่งนี้โยนแข้งหน้าใส่แล้วไก่เชิงก็จะคือไก่เชิงอ่ะมันจะต้องทําเชิงก่อนยังไงยังไงมันก็มากวนก่อนมามาหาทางเข้ามาติดตัวเราเราหนีอย่าให้ติดตัวอย่าให้ไก่เชิงถึงตัวตีแข้งหน้าแข้งหน้าไว้แข้งหน้าไว้แข้งหน้าไว้หูตาหูตาหูตานั่นแหละไก่พม่าเก่งๆอย่าให้ไก่เชิงติดตัว ไก่เชิงเข้าปีกรึบแล้วก็คาอยู่นั่นคาอยู่นั่นไก่พมา่าตีเชิงตอนนั้นยังไม่เก่งนะครับผมถึงมันจะชนะเงินล้านที่เราเคยเห็นมันยังไม่เก่งที่สุดไก่ไก่เชิงที่ไก่พมา่าตีเชิงที่เก่งที่สุดคือไม่ให้ไก่เชิงเข้าไก่เสียพูดหรือเสียมีหรือไม่มีที่พูดเนี่ยไม่มีผมพูดตามที่ผมเห็นในสนามพอเข้าปีแล้วถ้าคุณวิ่งหนีนะคุณก็รอดแล้วไก่เชิงไม่ได้กัดหรอก แล้วก็โยนแข้งหน้าเลยนะเพืนข้างหน้าคมคมมีไก่แข้งหน้าคมคมมีเข้าปีกหมุนออกโยนข้างหน้าคมคมเลยไก่คือเชิญเข้ามาเราถอยยาวๆถอยเร็วๆถอยยาวๆถอยแล้วก็เลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวาเลี้ยงซ้ายเลี้ยงขวาตอนนี้มีเจ้าแสนคมผมที่มันใกล้เคียงนะครับนะอันดับสองพมา่าตีพมา่ามันก็มีคนทําเยอะแยะเราจะทําให้มันโดดเด่นกว่าเขาเราก็ต้องทําให้มันเก่ง ยังไงก็ได้ให้มันมีแข้งหน้าเยอะๆพมาธีมา่าไม่จิกได้ก็ยิ่งดีนะครับผมโยนแข้งหน้าเข้าไปถ้าถ้าเราเดินเข้าเราก็โยนแข้งหน้าเข้าถ้าเขาเดินเข้าเราก็โยนแข้งหน้าอยู่ดีก็แค่นั้นครับนะประมาณนี้ครับ